สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวยคลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตามตัวเลขของเซียนวาปีปทุมนะคะท่านผู้ชม สูตรหวยลาวหวยฮานอยในงวดวันศุกร์ที่17พฤศจิกายน2560นี้นะคะก่อนอื่นไปได้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาเนาะค่ะผู้ชม เลขลาวพัฒนาของพอเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเฉียดฉิวไปแต้มเดียวเนาะค่ะ พอเฮาเน้นให้24นะคะเลขไปออก14นะคะท่านผู้ชม เป็นที่น่าเสียดายค่ะกะลีนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าสายวิ่งสายรูดมาเต็มๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับเลขฮานอยของพอเฮางวดที่ผ่านมาปังคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเลขฮานอยของพอเฮา ที่พอเฮาจัดให้นะคะ มาเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเข้าโตเน้นเลยนะคะงวดที่ผ่านมา เลขฮานอยของพอเฮาที่เขาจังๆคือ9009ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ฮานอย VIP แตกเต็มๆเลยนะคุณผู้ชมยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆนะคะ สำหรับเลขของเซียนวาปีเฮานะคะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาปังคือเก่านะคะคุณผู้ชม ผู้ใดที่ได้โชคได้มาได้โชคได้ลาภก็ยินดีนำนะคะ งวดนี้ ผู้ใดได้ไปแล้วหรือบ่ทันได้คนที่มักเที่ยวมักแลนต่างประเทศนะคะ ลุ้นแนวทางกับพอเฮาต่อเลยนะคะ แนวทางของพอเฮางวดวันศุกร์จะได้เป็นแนวใดแบบใดตรงกับใจเจ้าของบอนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะเด้อเชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพอเฮา ให้เพิ่นเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ มื้อนี้มาตามสูตรหวยลาวฝากแฟนช่องเฮาพ่อ
ได้นอนไหมล่ะ
ค่ะป๊าดมื้อนี้หวยไทยของพ่อเฮาปังอีหลีเนาะพ่อเนาะ ปังคักค่ะมื้อนี้แต่ว่าคลิปนี้
โอ้ยเข่าตรงๆได้และล่ะคันมันเข่าเรียกวิ่งกับเข่าหมดนี่แหละ
<laughs> แม่นแต่ว่ามื้อนี้คลิปนี้จะตามหวยลาวพัฒนาฝากแฟนช่องเฮาได้พ่อเฮ็ดไว้ไปลาวพัฒนา
เฮ็ดอะไรไหมลูก
โอเคพ่อเดี๋ยวปล่อยลาวก่อนนะคะ
อัน
ทั้งลาวทั้งน้อยเด้อพ่อเด้อ
เออ
ค่ะงวดนี้เป็นงวดของวันศุกร์
ทั้งเล่าทั้งน้อยแหละลูกเฮ็ดไปหมดแต่ละ
โอเคโอ้ยมื้อนี้พ่อยิ้มรับทรัพย์เต็มๆเนาะพ่อเนาะ ได้หมานได้โชคได้หมานกะ งวดนี้กะผู้ใดได้โชคได้หมานกะพ่อเฮากะยินดีนำเนาะค่ะสูตรหวยรายวันพ่อเฮากะ ปังบ่แพ้หวยใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ งวดนี้เป็นงวดของวันศุกร์ที่17เนาะพ่อเข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแหลนเลยจ้ะพ่อ ลาวพัฒนาก่อนได้จ้ะ
ลาวพัฒนาวิ่ง7กับ8ตัวละ
อ๋อ งวดนี้วิ่ง7กับ8นะพ่อนะ ค่ะ
แบบนี้จับคู่แล้วล่ะ
ค่ะ
จับคู่มี84 85 87
อ๋อมี84 85แล้วก็87จ้ะพ่อ
วันนี้ก็74 75 70
แล้วก็74 75แล้วก็70จ้ะพ่อ
วันนี้ก็68 69 60
68 69แล้วก็60จ้ะ
เน้นไอ้สี่หางคือเก่าละละ
ค่ะ เดี๋ยวนะงวดนี้มี3ตัวไหมคะพ่อ
บ่เฮ็ดได้ลูก
อ๋อ
ถ้าสองตัวเฮาก็กินยากบอก FC รถ
<laughs> ให้ซะ
<laughs> เน้นเอาถ้าสองตัวมันก็พลาดโอ้ย
สองตัวก็ให้มันเข้า
ว่ามันสิมา24บัดมา14บัดนี้มาลูกเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> เสีย ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาโอ้ยไปตาขั้นเขียวเนาะพ่อเนาะเฉียดแต้มเดียวเนาะเอา
แม่แม่ตะกันเขียวแม่21ก็มีโอ้ยพลาดแต้มเดียววันนี้นี่
<laughs> โอเคพ่องวดนี้นะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของพ่อก่อนนะคะเนาะ ลาวพัฒนาสูตรเซียนวาปีนะคะ
เอาลูกชวนเพิ่น
งวดนี้ที่พ่อเขาจัดให้นะคะ เลข2ตัวมี84 85 87 74 75 70 68 69แล้วก็60ถูกต้องบ่เจ้าพ่อ
ถูกต้องลูก
ถูกต้องนะคะเอา พอเฮาก็จัดให้ชุดเต็มคือเก่านะพ่อสูตรบนล่างนะคะทีนี้เน้นให้แฟนช่องเรานะคะพ่อในวันนี้
บัดนี้ตัวเน้นมาได้ลายขีดเส้นไว้เด้อ
ค่ะ
มี84
เน้นไปที่84จ้ะพ่อ
แล้วก็74
แล้วก็74จ้ะ
87
แล้วก็87ค่ะพ่อ
แล้วก็70
แล้วก็70จ้า
นั่นล่ะนี่ในสี่หางคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะพ่อเฮาก็เน้นให้น้อยๆเน้นๆนะคะ คือเก่านะพ่อเนาะสำหรับผู้ใดบ่มักหลายนะคะ กัดจัดเฉพาะตัวเน้นนี่ละ สำหรับ
มื้อนี้
ค่ะ
น้อยน้อยนั่นก็ถือได้ลูกมื้อนี้
โอ้น้อยประจำวันแม่นบ่พ่อ
น้อยประจันวันเขา63ตรงๆได้แหละลูก
<laughs> พ่อเฮาเพิ่น
<laughs>
เป็นเซียนตัวจริงอีหลีนะคะเพิ่น เล่นเพิ่นจัดเทิงน้อยเทิงเล่าน้อยพอเฮาจัดไว้คู่มื้อบ่พ่อพ่อได้แก้เนาะพ่อเนาะ พ่อเฮาเพิ่น
แม่นพ่อได้แก่พ่อได้กล้าปะทูลูก
แม่นพ่อได้คักปะทู่คืนเนาะค่ะ เอาที่นี่ก็เลขห้าน้อยต่อเลยพ่อของงวดวันศุกร์เนาะค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะเทิงน้อยเทิงเล่าเลยค่ะ
ฮานอยวันที่17มื้ออื่นนี่ล่ะลูกนะวิ่งลูด0กับ4แล้วลูก
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะ ฮานอย เพราะฮานอยงวดนี้ให้จักตัวพ่อ
คือเก่าลูก10ตัวแต่ว่าเนี่ยนะคือเก่าละล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะวิ่ง 0 กับ 4ใช่ไหมพ่อ
เออวิ่ง0กับ4ลูก
ค่ะ ที่นี่จับคู่พ่อ
จับคู่บัดนี้มี6 7
จับคู่พ่อมี6 7จ้ะ
เออ โอ้มี76 76เลยลูกลืม76
อ๋อ7ก่อนแค่6ใช่ไหมพ่อ
เออ76 76ลูก
จ้ะ
76บัดนี้ก็78
แล้วก็78ค่ะ
เออแล้วก็46 48 49
ช้าๆพ่อช้าๆ76 78แล้วก็มันยังก็พ่อ
46
แล้วก็46ค่ะ แล้วก็49ค่ะ
49 48
แล้วก็48จ้ะ
เออแล้วก็50
50จ้ะ
60
แล้วก็60ค่ะ
70
70จ้ะ
เออแล้วก็54
54ค่ะพ่อ
56
แล้วก็56ค่ะ
เออ
อ๋อ
บัดนี้เลข 3ตัวก็บ่มีแล้วลูกเด้อ
10 ชุด 10หางนะพ่อ ค่ะ พอเฮาจะเน้นฟันเฉพาะเลข2ตัวนะพ่อเนาะ2ตัวก็ให้มันแมนให้มันมาเนาะค่ะ
เออต่อสองตัวลูก
โอเคเดี๋ยว
บัดนี้
ตัวเน้นค่ะพ่อที่นี่
ตัวเน้นมันคือเน้น46 48 49
เน้นไปที่46 48แล้วก็49ค่ะพ่อ
เออวันนี้แล้วก็50
50ค่ะ
เออแล้วก็70
แล้วก็70ค่ะพ่อ
เออนั่นแหละลูกขาหางนั่นละ
5ชุด5หางเน้นๆเนาะค่ะ
เออ
พอเฮากะ เน้นแบบเก่าแม่นบ่พ่อถ้าตัวตรงคือเป็นตัวเน้นแม่นบ่ถ้าตัวกลับคือเป็นตัวกันเนาะค่ะ
เออนี่ เออนี่แบบเก่านั่นละเออ มื้อนี้ก็ถือตัวเน้นนี่เด้ละ63อ่ะ
ค่ะพอเฮาเพิ่นกะ
เออ
จัดให้ฟันให้เน้นๆนะคะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดวันศุกร์ที่17นะคะก็ขอ ให้ FC แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยกับพ่อเฮาเด้อค่ะเด้อขอบารมีนำพ่อเนาะค่ะงวดนี้พ่อเฮาจัดให้ฟันให้น้อยเป็นน้อยลาวเป็นลาวเนาะค่ะแยก พอเฮาฟันให้เน้นๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็
เออ
ติดตามได้เลยนะคะสำหรับเลขของพ่อท่องดีเฮาเนาะค่ะผู้ชมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันให้ช่องแพร่พารวยด้วยค่ะ
บัดนี้หวยรัฐบาลไทยอีกจัก 2-3 มื้อแล้วลูกเด้อ
ค่ะโอเคพ่อเพราะว่า หวยรัฐบาลไทยนี่พอท่องดีเฮาปกติแล้วเลขออกปุ๊บเพิ่นกะจะปล่อยปั๊บบ่หลายมือนะพ่อก็ปล่อยแล้วก็ฟันให้เลยนะพ่อ
แต่ว่าพอก็เฮ็ดไว้และละ
โอเคพ่อเดี๋ยวหนูจะถ่ายเจ้าฟันธงให้แล้วก็ลงให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเลยนะพ่อเนาะ ค่ะ
นั่นแหละลูกว่างั้นก็ฝันแม่นนี่เด้อลูกฝันว่าได้ถมขี้ไว้เลขยังว่าเลขว่าเข้าก็คักกันยังว่า
ค่ะ โอ้ยแม่นคักแม่นแน่โอเคพ่อคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันในช่องแพรพารวยค่ะพ่อขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาลูกกาโชคดีโชคดีแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม กะคงจะยินแล้วนะคะเสียงที่พอท่องดีเฮานะคะเซียนวาปีปทุม เพิ่น confirm ให้นะคะท่านผู้ชม งวดนี้เลขลาวพัฒนาเพิ่นกะจัดคัดให้ชุดเต็มคือ9ชุด9หางนะคะ เลขเน้นเพิ่นนะคะเพิ่นก็เน้นให้แค่4ชุด4หางนะคะท่านผู้ชม มี84 85 87 74 75 70 68แล้วก็69อีกชุดหนึ่งคือ60นะคะท่านผู้ชมเพิ่นเน้นให้แค่4ชุด4หางคือ84 70 87แล้วก็74นะคะนี่คือตัวเน้นของพอเฮานะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับเลข5น้อยนะคะท่านผู้ชมงวดวันศุกร์นี้นะคะพอเฮาจัดให้ฟันให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่านะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเด้อผู้ใดแคปได้นะคะ เลขจับคู่ชุดเต็มพอเฮาจัดให้10ชุด10หางนะคะเพิ่นเน้นให้5ชุด5หางนะคะท่านผู้ชม เลขเน้นของพอเฮาคือ49 48 70 50แล้วก็46นะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรหวยรายวันของเซียนวาปีปทุมงวดวันศุกร์ที่17พฤศจิกายน2566นี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศหยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะ ท้ายสุดสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ